เช่นนะครับลำปางโต๊ะจีนนะครับ วันนี้มาจัดงานบวชนะครับ ที่วัดแจ่งหัวรินอีกแล้วนะครับ อาหารวันนี้นะครับก็มีเอ่อ นี่อันนี้เป็นน้ำพริกลงเรือนะครับ ก็เราก็จะซีนไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ต้มจืดนะครับ ลูกลอก หมูสับนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น เป็นยำมะม่วงนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นห่อหมกนะครับ ก็มาดูนะครับ วันนี้งานบวชนะครับ มาดู มาดูนาคนะครับ ครับนี่ครับ นี่ครับแดงใบเล่ชัดๆเลยนะครับ นะครับดูมุมด้านหลังนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวอีกรอบนึงนะครับ ก็จะเข้า อีกรอบนึงก็จะเข้า เข้าโบสถ์แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ ก็ <laughs> เนี่ยครับเหมือนแดงใบเล่เลยนะเขาบอกนะครับ นะครับแต่หาคนถือหมอนไม่รู้มีหรือเปล่านะ ครับ อ่ะดูคนถือหมอนมีไหม ครับเอ่อนี่ก็เป็นเอ่อประเพณีวัฒนธรรมนะของของคนลำปางเรานะครับ ในการบวชนะครับทดแทนพระคุณให้กับพ่อแม่นะครับ ก็ เอ่ออย่าลืมนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ตอนเย็นก็มีงานอีกนะครับ อย่าลืมนะครับนึกถึงมืออาชีพนึกถึงลำปางโต๊ะจีนนะครับขอบคุณมากครับ